สวัสดีค่ะ คุณ Aung San Suu Kyi เดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบ 24 ปีนะคะ และประเทศที่เธอมาเยือนนั้นก็คือประเทศไทยค่ะ มาร่วมประชุมใน World Economic Forum แล้วก็มาที่นี่มาเยี่ยมพบปะกับพี่น้องชาวพม่าที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ มาที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สำหรับเหตุผลที่ Aung San Suu Kyi เลือกมาที่สมุทรสาคร คงเป็นเพราะว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีจำนวนแรงงานชาวพม่า มาอยู่อาศัยทำงานส่งเงินกลับประเทศเป็นจำนวนมาก เท่าที่มีการลงทะเบียนในปี 2554 ที่จังหวัดสมุทรสาครมีชาวพม่าอยู่ราว 70,000 คน แรงงานชาวพม่าที่นี่รวมทั้งที่อยู่ที่อื่น พอรู้ข่าวการมาของ Aung San Suu Kyi ก็ได้ทยอยอุ้มลูกจูงหลานเดินทางมาที่ตลาดกุ้งตั้งแต่เช้า มีอาสาสมัครชาวพม่ามาเป็นการ์ดคอยดูแลฝูงชน ที่ตะโกนร้องเรียกเมซู เมซู หรือแม่ซู เป็นระยะระยะ
ปกตินะคะ ตลาดกุ้งสมุทรสาครก็คึกคักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าทุกวันค่ะ นี่นะคะคือชาวพม่าที่ต่างมารอคอยต้อนรับคุณ Aung San Suu Kyi ค่ะ บางคนบอกว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับเลยนะคะ แล้วก็หลายคนก็จะเอาดอกกุหลาบมา หรือว่าจะเป็นการถือภาพค่ะ ซึ่งเป็นภาพของเธอคู่กับคุณพ่อของเธอก็คือนายพลองซานนะคะ ทุกคนบอกว่าตื่นเต้นดีใจอย่างมากที่จะได้เจอกับคุณ Aung San Suu Kyi ค่ะ
ตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจะได้เจอท่าน ไม่ได้เจอมานานนะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นมากนะครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจมากครับ
ให้ดูแลคนพม่าถ้ามีโอกาส ต้องดูแลคนพม่า แค่นี้
จะบอกว่าเราอ่ะไม่อยากอยู่นี่แล้วเราอยากกลับบ้านเราคืน
อยากให้เธอช่วยว่าอยากให้บ้านเมืองเจริญก้าวหน้า เร็วๆนะครับเร็วๆนี้นะครับ เราจะได้กลับไปอยู่ข้างลูกกับครอบครัวลูกๆนะครับ
อยากให้มันช่วยที่บ้านก็มีงานอะไรทำเราต้องไม่ต้องมาที่ลำบากที่อื่นกับอยากอยู่ใกล้พ่อแม่อยากอยู่ใกล้ที่บ้านตัวเองนะครับ
และวินาทีที่รถยนต์ของ Aung San Suu Kyi เคลื่อนเข้ามาในตลาดกุ้งสมุทรสาคร ชาวพม่าที่รออยู่นับพันคนที่เข้าแถวรอรับอย่างเป็นระเบียบตอนแรก ก็ฮือเข้ามาล้อมรถ เพราะต่างอยากเห็น อยากสัมผัส อยากใกล้ชิดกับ Aung San Suu Kyi ชาวพม่าตะโกนเรียกเมซู ซึ่งหมายถึงแม่ซู เป็นคำเรียกญาติผู้ใหญ่ที่นับถือค่ะ กระแสชาวพม่าที่ฮือเข้าใกล้รถยนต์ของซูจี แม้แต่กาดชาวพม่า หรือตำรวจก็ไม่สามารถที่จะกั้นเอาไว้ได้ ระยะทางในตลาดกุ้งที่กำหนดให้รถของซูจีวนเข้ามาดูแล้วออกไป ระยะทางราว 200-300 เมตรเท่านั้น แต่ต้องใช้เวลาถึง 40 นาทีกว่าจะออกมาได้ ที่สร้างความประทับใจให้กับชาวพม่าคือภาพนี้ค่ะ เมื่อซูจีได้ตัดสินใจที่จะเปิดประตูรถยนต์ และออกมายืนโบกมือให้กับชาวพม่าที่มารอต้อนรับ และส่งเสียงตะโกนเรียกชื่อซูจีอย่างไม่มีเหน็ดเหนื่อย เธอเองก็ไม่ลืมที่จะรับช่อดอกไม้จากชาวพม่าด้วยค่ะ
ทำไมถึงรักคุณ Aung San Suu Kyi จังเลยคะ
ค่า คนดีคนใจดีคนช่วยเหลือสังคมพม่าครับ
เหมือนกับแม่ของเราเลยจ้าเขารักประชาชนทุกคนเลยค่ะเขาเสียสละหมดเลยค่ะ
แปลว่า เป็นชาวพม่าเป็นแม่คนหนึ่งค่ะ
ทำไมถึงรักคุณ Aung San Suu Kyi จัง
รักแปลว่าพ่อเขาว่าตั้งแต่สมัยก่อนมาทำเพื่อประเทศมาก เสียชีวิตกัน เพราะ ต่อประเทศค่ะ
ดิฉันตามคุณ Aung San Suu Kyi นะคะ ตั้งแต่ที่ตลาดกุ้งค่ะ แล้วก็มาที่นี่นะคะ ที่มหาชัยวิลล่าซอย 9 ระยะทางก็ไม่ได้ห่างกันมากนะคะ ประมาณสักไม่เกิน 3 กิโลเมตรค่ะ ขบวนของเธอเนี่ยก็ค่อนข้างจะยาวนะคะ มีรถตำรวจนำค่ะ แต่ว่าเข้าถึงเนี่ยยากเหลือเกินค่ะ เพราะว่าตลอดเส้นทางตั้งแต่ที่ตลาดกุ้งแล้ว หรือว่าจะเป็นที่นี่นะคะ มหาชัยวิลล่าซอย 9 ก็จะมีคนมาดักรอค่ะ เพราะฉะนั้นกว่าเธอจะสามารถเดินทางจากหนึ่งที่มาอีกจุดหนึ่งได้เนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะลงจากรถได้นะคะ คือทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยๆทำจริงๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยฝูงชนเนี่ยจะลุกฮือได้ค่ะ ก็จะมีการปรบมือนะคะ หรือว่าเรียกชื่อคุณองซานเป็นระยะระยะนะคะ ซึ่งทั้งหมดเลยก็จะสะท้อนให้เห็นแหละค่ะว่าต่อให้ระยะเวลาผ่านไปนานขนาดไหนนะคะ กับการต่อสู้ของคุณ Aung San Suu Kyi เธอก็ยังเป็นคนที่ชาวพม่านั้นตั้งความหวังให้ความเคารพ แล้วก็ให้ความรักเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ที่ตลาดมหาชัยวิลล่าซอย 9 เป็นที่ตั้งของสำนักงานเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติ หรือ MWRN ซึ่งเป็นหน่วยงานคอยประสานงานช่วยเหลือแรงงานพม่า มีชาวพม่าหลายพันคนมารอต้อนรับซูจีและฟังเธอพูด Aung San Suu Kyi ยืนกล่าวอยู่บนระเบียงชั้น 3 ของอาคารถึง 2 ครั้ง เนื้อหาใจความสำคัญสรุปได้ว่า เธอจะพยายามส่งเสริมการให้ความรู้แก่แรงงานชาวพม่า และผลักดันให้ทุกอย่างดีขึ้น โดยจะพยายามหาความร่วมมือทั้งกับไทยและนานาชาติ ซูจียังได้ขอให้แรงงานพม่าทุกคนตั้งใจทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และให้แรงงานพม่าเคารพกฎหมายของไทย ซูจีจะเรียกชาวพม่าว่าลูกทุกคำ ฝูงชนที่รออยู่ก็ฮือฮา โห่ร้อง ปรบมือ รอส่งเธอจนกลับออกไป ในวันถัดมา Aung San Suu Kyi เดินทางไปจังหวัดสมุทรสาครอีกครั้ง เพื่อเยี่ยมชมการทำงานของศูนย์พิสูจน์สัญชาติแรงงานพม่า ซูจีได้กล่าวปราศัยกับชาวพม่าที่มาต้อนรับ โดยขอให้แรงงานพม่าทำงานในประเทศไทยอย่างตั้งใจ แม้ว่าทุกคนอยากกลับบ้าน แต่สถานการณ์ในพม่ายังไม่สงบ อีก 3 ปีข้างหน้า หากการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ทุกคนจะได้กลับบ้านอย่างอุ่นใจ
ก็ตอนนี้อยากกลับครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะกลับนะครับ
ก็ถ้าดีประเทศพม่าเจริญก้าวหน้าก็น่าจะกลับครับ
ถ้าที่บ้านเจริญขึ้นกลับหมดแหละพี่
น่าจะกลับ แน่นอน